ตัวนี้นะครับเป็นเฟืองนะครับเฟืองที่ใช้กับ ตัว เพลาตัดหญ้านะครับเกียร์ตัดหญ้าเกียร์เกียร์หัวตัดหญ้านะครับหัวเกียร์ ตัดหญ้าของพวกรถไถเดินตามนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์เหล็กกล้านะครับเกียร์หล่อเกียร์เหล็กหล่อเลย เหล็กกล้าหล่อเหนียว นะครับ หล่อเหนียวหล่อแข็งตะไบถูไม่เข้านะครับตัวนี้ แข็งมากนะครับ ตัวนี้ขนาดนะครับ ขนาดเฟืองฟันเฟืองนะครับ ฟันเฟืองสิบสองฟันนะครับเฟืองสิบสองฟัน เป็นเฟืองเฉียงนะครับเฟืองเฉียง นี่นะครับ หนาหนึ่งนิ้ว ครึ่งหุนนะครับหรือ ยี่สิบแปดมิลนะครับยี่สิบแปดมิลลิเมตร โต โตหนึ่งนิ้วสองหรือห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดมิลนะครับ ห้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ด้าน เพลาจะด้านรูรูที่ใส่เพลานี่จะเป็น taper นะครับเป็น taper ห้าองศา รูด้านนี้ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับยี่สิบห้ามิลพอดีนะครับยี่สิบห้ามิล ส่วนซีกนี้ ซีกด้านใหญ่นะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ยี่สิบห้ามิลยี่สิบแปดมิล ยี่สิบแปดมิลนะครับ ก็ มีลิ่มด้วยนะครับมีร่องลิ่มร่องลิ่มนี่จะเป็นร่องลิ่ม เฉียงใหญ่ ด้านนี้จะใหญ่ด้านนี้จะเล็ก นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว สำหรับเฟืองเฉียงนะครับเฟืองเฉียงจะใช้แบบนี้นะครับ เฉียงหมุนข้างนะครับหมุนข้าง หมุนและเลื่อนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เป็นเฟืองที่ ถ่าย น้ำหนักได้เยอะนะครับขนาดเล็กแล้วก็ รับน้ำหนักได้ดีนะครับรับน้ำหนัก ได้มากนะครับสำหรับเฟืองเฉียงชุดนี้นะครับ ราคาก็อยู่ ประมาณ พันต้นๆนะครับ หนึ่งพันพันต้นๆนะครับ ก็ ท่านที่ต้องการนำไปใช้ทำการกลับเกียร์เก้าสิบองศานะครับกลับเฟืองกลับเพลาเก้าสิบองศานะครับก็คือด้านหนึ่ง หมุนตรงนะครับหมุนแบบมูเล่หมุนด้านนี้นะครับ พอด้านด้านนี้หมุน อ่าต้องไว้ด้านนี้นะครับอันนี้ไว้ด้านหน้ามูเล่หมุนขวา นะครับพอหมุนขวาปุ๊บไอ้ตัวล่างก็จะหมุนขวาด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเทียบอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ สภาพสวยงามมาก นะครับท่านที่ต้องการมีไว้ใช้หรือเอาไปทำงาน ช่างนะครับ ลงกลึงที่ต้องใช้งานนะครับเฟืองตัวนี้ไม่ต้องไปกัดเองนะครับเรามี ไว้จำหน่ายสำหรับท่านนะครับที่ต้องการนำไปใช้งานนะครับ ก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง YouTube นะครับ นักประติดนะครับนักประติดหรือ เข้าไปใน Facebook นักประติดก็ได้นะครับ Inbox เข้าไปยัง สมาชิกที่เป็น ผู้ดูแลนะครับ ทางที่ดีก็คือเข้าใน ไลน์ดีกว่านะครับไลน์นักประดิษฐ์นายนักประดิษฐ์นักประดิษฐ์ประต่อนะครับ มาจากนักประดิษฐ์เดิมนะครับมานักประดิษฐ์อิสระคิดนอกกรอบเดิมนะครับ นักประดิษฐ์ประต่อ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับเข้าไปดูเบอร์ที่ในหน้า YouTube ของ นักประดิษฐ์นะครับ N A G P R A T I D นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่สนใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ